สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวพายค่ะวันนี้จะชวนพี่ๆทุกคนมาดูแปลงถั่วนะคะวันนี้จะบอกเทคนิคการปลูกถั่วยังไงให้งามนะคะสำหรับการปลูกถั่วให้งามแบบง่ายๆเลยคือจากการที่เรานำเศษอาหารในครัวเรือนของเรามาฝังเป็นปุ๋ยเพื่อปลูกถั่วนะคะ แล้วก็น้ำซาวข้าวมีประโยชน์มากเลยเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นขยะนะคะ เศษอาหารเศษผลไม้ต่างๆ น้ำซาวข้าวที่หนูเทใส่ถังเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนก็ได้นะคะจากนั้นนำไปขุดหลุมนะคะเพื่อฝังขยะในส่วนนี้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนเดี๋ยวเราค่อยไปปลูกถั่วฝักยาวกันค่ะ สำหรับถั่วนะคะเป็นถั่วฝักยาวที่หนูปลูกเป็นพันธุ์สีขาวๆนะหนูไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรหนูซื้อมานะคะตอนนี้คือดกงามสวยมากเลยวิธีการปลูกก็ใช้น้ำซาวข้าวกับเศษขยะเอามาฝังนะคะก็สามารถปลูกผักได้ได้กินแบบได้กินด้วยได้ขายด้วยแล้วก็เศษอาหารในครัวเรือนของเรานะคะเราก็ไม่ได้เอาทิ้งด้วยมีประโยชน์ทางนั้นเลยค่ะเห็นไหมคะว่าการปลูกถั่วไม่ยากเลยอันนี้หนูไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะคะใช้แต่เศษอาหารในครัวเรือนแล้วก็น้ำซาวข้าวน้ำซาวข้าวนี่มีประโยชน์มาก ในการปลูกถั่วนะคะสังเกตว่า มันจะดก ดกจริงๆค่ะดกเยอะมากปกติหนูจะปลูกถั่วไม่ค่อยดกขนาดนี้นะคะนี่คือดกจริงๆแต่ว่าเราก็เก็บไปกินแล้วแหละครั้งหนึ่ง นี่ค่ะใบงามไม่มีหนอนแล้วก็ที่สำคัญเลยหนูจะใช้น้ำหมัก ที่เป็น อะไรนะน้ำส้มควันไม้นะคะลดตอนเย็นด้วยเพื่อกันแมลงนะคะผลจากการทดลองนะคะที่หนูทำมาประมาณช่วงระยะหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับการปลูกถั่วโดยใช้ปุ๋ยที่หนูบอกไปนะคะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองไปทำดูค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะหนูฝังไว้เมื่อวานนี้ ขั้นตอนการฝังขยะแล้วก็ขั้นตอนการหมักปุ๋ยเดี๋ยวหนูจะบอกอีกทีนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณสักเดือนนึงแล้วค่อยปลูก ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหนูก็มาแชร์ให้พี่ได้ดูกันนะคะว่าเทคนิคการปลูกถั่วโดยการฝังขยะและนำน้ำซาวข้าวมาทำปุ๋ยนะคะมีประโยชน์มากๆเลยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ